วันนี้พามาชมที่ดินโฉนดคุดแดงพี่ สี่ไร่สองงาน นี่ฮะไร่ละหกแสนห้าหมื่นบาท นี่ครับหน้ากว้างสามสิบเอ็ดเมตรและและลึกยาวนู้นถึงกอไผ่นะครับพี่ โน่นแล้วฮะสี่เหลี่ยมผืนผ้า หน้ากว้างติดถนนลาดยางแบบนี้ฮะ นี่ที่ตำบลท่าปางอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี นี่ครับ โฉนดคุดแดงไร่ละหกแสนห้าหมื่นบาท นี่ฮะ ซื้อที่ดินแปลงนี้ฮะเราจะแถมอ่า ก็อ่าอะไรเดี๋ยว ตัวตัวหยังอ่ะตัวหยังตัวหยัง กระบือกระบือฮะผมเราแถมกระบือให้ฮะนี่ฮะ สองสี่หกเดี๋ยวฮะเดี๋ยวมาแล้ว เพียบพับหมดเลย นี่ฮะก็จะมาถึงเขตแดนก็จะมาถึงบ้านหลังนี้ฮะ นี่ฮะแถบขวาของภาพ อ่าสามสิบเอ็ดเมตรแล้วลึกยาวนู่นแล้วฮะวิวภูเขาฮะด้าน ด้านหลังแปลงยังไม่ถึงเขานะ อันนี้ก็จะมีอ่า กระบือฮะ แถมให้ พื้นที่นี้ไม่ต้องถมนะพี่สโลปขึ้นเขาไปเลย นะฮะ ติดลาดยางแบบนี้น้ำไฟประปาพร้อมฮะ ห่างมอเตอร์เวย์เส้นบางปะอินโคราชนี่ประมาณสักสามกิโลฮะ มอเตอร์เวย์ที่จะใช้งานได้แล้วเนี่ยจุดขึ้นลงนะพี่จุดขึ้นลง แล้วก็วิวภูเขา อ่าแบบนี้เลย แล้วก็ห่างจากถนนเส้นบ้านนาแก่งคอยมันจะเข้าได้สองทางอะพี่ ก็ประมาณสักสี่กิโลสามกิโลประมาณนี้ ไม่ไกล อันนี้ก็จะวิวรอบๆนะฮะ พื้นที่ของเราก็ อ่าตรงนี้จะเป็นกองหินหน่อยเนาะหินของของของพื้นที่ เราจะถ่ายแต่ด้านหน้าเนาะก็ อ่าจะมาถึงแดนก็ แดนก็คืออ่าติดบ้านหลังนี้ฮะ ตรงเนี้ยมุมเนี้ย อันนี้ด้านหน้านะ แล้วก็ไปนู่นเลยฮะ ไปสุดบ้านหลังนั้นฮะสามสิบห้าเมตรแล้วลึกลึกเลยฮะที่ไม่ต้องสมฮะสโลปขึ้นเขา เนี่ยสนใจก็นัดดูที่เลยทุกวันนะครับ เออที่นี่ตำบลท่าปางอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี โฉนดคุดแดงฮะสี่ไร่ สองงานฮะกว่าฮะไร่ละ หกแสนห้าหมื่นบาท หกแสนห้าหมื่น <laughs> เนี่ย โอ้พอได้นะพี่ สวยนะเนาะ ซื้อวันนี้โอนวันนี้นี่ฮะ โฉนดพร้อมโอนไหมนี่ พร้อมแล้วพร้อมโอนพร้อมโอน เนี่ยฮะ สี่ไร่ เพื่อนบ้านชุมชนเยอะแยะมากมายฮะเยอะแยะมากมาย อยู่ที่ตำบลท่าปลาอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี นะครับ นี่เจริญแล้วรถวิ่งผ่านอ่าด้านหน้าติดลาดยางแบบนี้ ด้านหน้าติดลาดยางแบบนี้ จากท้ายสุดนะ มาหาลาดยางนี่ก็ ถ้าไปยืนท้ายสุดโอ้โหน่าจะสูงกว่าประมาณสัก สามเมตรอ่ะ นี่ฮะแดนเราก็จะมาประมาณนี้ หลักแดนอยู่ไหนนอ ตรงนี้ต้องมาค้นหาอีกทีฮะ ประมาณนี้ฮะตรงริ้วขึ้นไปนู่นแล้วฮะ เอ่อด้านนี้ก็จะไปนู่นแล้วฮะพระฉายออกสระบุรีไปนู่นเลย แล้วก็ถ้าเกิดไปนี่จะเจอสามแยกก็มุ่งหน้าไปก็เลี้ยวขวาก็มอเตอร์เวย์ฮะ มอเตอร์เวย์ สนใจนะตัวที่ได้ทุกวันครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากแค่นี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งกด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 ไปเรื่อยๆฮะ <laughs> อ่าโฉนดสี่ไร่สี่ไร่เท่าไหร่
สี่ไร่สองงาน ตีไปสี่ไร่ครึ่ง
สี่ไร่ครึ่ง
ประมาณ
อ่าสี่ไร่ครึ่งนะไร่ละหกแสนห้าหมื่นโอ้ถูกแล้วพี่ เนาะ ถูกไหม หกสี่ หกสี่ยี่สิบสี่ ไม่ถึงสามล้านนะพี่ สองล้านกว่าๆเนาะ อ่ะก็ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ตำบลท่าปลาอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีศูนย์ เก้า สอง สาม แปด ศูนย์ สี่ ห้า แปด สามครับศูนย์ เก้า สอง สาม แปด ศูนย์ สี่ ห้า แปด สามครับ